วันนี้ฮะเราจะพามาแกะกล่อง H-Drive ที่ใส่ใน Tesla Model สาม และ Model Y นะครับ ตัว Long Range และตัว Performance นะครับ สวัสดีครับผม วันนี้ครับเราอยู่กับโช้คแบรนด์ที่ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีมานานแล้วนะครับ นั่นคือ H-Drive นะครับ วันนี้ฮะเราจะพามาแกะกล่องที่ใส่ใน Tesla Model สาม และ Model Y นะครับ ตัว Long Range และตัว Performance นะครับสำหรับขับ สี่ นั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในกล่องมีอะไรกันบ้างครับ
แสดงว่าตอนตัดถือว่าโดนมือกัน เฮ้ยเดี๋ยวอะไร มีเรื่องกันอุ้ยเดี๋ยวไม่ถึงปีหกเดือนเนี่ย
เรามาดูในส่วนของโช้คหน้ากันก่อนนะครับ ด้านล่างครับ ในส่วนของตัวก้ามปูที่ยึดตรงนี้นะครับ จะมีเว้าอยู่ตรงนี้ เพราะว่าเขาทำหน้าที่หลบเพลาในตัว All Wheel Drive All Wheel Drive จะไม่สามารถไปใส่กับตัว Two Wheel Drive ได้นะครับ ต้องแยกกัน ขยับขึ้นมาครับ จะมีแหวนสีทองตัวนี้นะครับ ปรับความสูงต่ำอยู่ด้านล่างนะครับ ขยับขึ้นมาก็จะเป็นแหวนที่ล็อกสปริงนะครับ ระยะ preload ตัวนี้เขาตั้งไว้อยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ เดี๋ยวเราจะมา adjust นะครับ อีกทีตอนเราติดตั้งตามความต้องการของเพื่อนๆนะครับ ตัวกระบอกจะมีขนาดอยู่ที่ สี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ตัวแกนจะมีขนาดอยู่ที่ สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ตัวสปริงจะเป็นสีแดงครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกระยะ preload อยู่ที่ สองร้อยสามสิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ตัวโช้คครับจะเป็นระบบ monotube นะครับ อ้างอิงจากเว็บไซต์นะครับ ตัวนี้สามารถปรับได้ สามสิบ เลเวลครับ ตัวยางกันฝุ่น ยางกันกระแทกให้มาจากโรงงานเลยคุ้มสุดๆครับตัวนี้ แถมเบ้าโช้คสีทองอร่ามแบบนี้หาซื้อไม่ได้นะ ต้องเบิกโช้คตัวนี้เท่านั้นถึงจะได้ แล้วก็แถมตัวลูกปืนเบ้าโช้คมาให้ด้วยนะครับผม อ่ะ เรียกว่าคุ้มสุดๆตัวนี้ครับถัดมาครับ เรามาดูในส่วนของโช้คหลังกันบ้าง โช้คหลังครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นระบบ monotube เหมือนกับโช้คหน้าเลยนะครับ ตัวกระบอกโช้คครับ จะเป็นสีดำนะครับ แล้วก็มีขนาดอยู่ที่ สี่สิบแปดมิลลิเมตรนะครับ ตัวแกนครับ จะมีขนาดอยู่ที่ สิบสี่มิลลิเมตรนะครับ แถมยางกันฝุ่น ยางกันกระแทกมาให้เลยนะครับ คุ้มสุดๆอีกแล้ว เวลาปรับนุ่มแข็งนะครับ ปรับที่ด้านหัวเลยนะครับ ถัดจากโช้คหลังนะครับ เรามาดูในส่วนของสปริงหลังกันบ้าง สปริงหลังครับ ตัวนี้นะครับ จะเป็นสีแดงนะครับแล้วก็แน่นใหญ่มากครับอันนี้ ตัวแหวนปรับโหลดนะครับจะเป็นสีทองครับ พูดถึงเรื่องของการโหลดแล้วตัวนี้โหลดได้ประมาณ สอง นิ้วถึง สอง นิ้วครึ่งนะครับ โช้คตัวนี้นะครับเหมาะกับใครนะครับ เหมาะกับคนที่ขับขี่ในความเร็วสูงนะครับ เน้นการขับขี่การเข้าโค้งเป็นหลักนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์เข้าโค้งจิกเกาะหนึบ ความเร็วสูงนิ่งกว่าเดิมเยอะมากครับ ตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ขับเร็วครับ และนี่นะครับก็คือทั้งหมดนะครับของโช้ค H-Drive นะครับตัว Euro Suspension นะครับสำหรับโมเดล สาม และโมเดล Y นะครับ ตัวขับ สี่ Long Range และ Performance ครับสำหรับราคาของเจ้าชุดนี้นะครับ จะอยู่ที่ สี่หมื่น ห้าพัน บาทนะครับ พร้อมฟรีติดตั้งและตั้งศูนย์นะครับ รับประกันให้อีก สอง ปีเต็มดูแลหลังการขายตลอดอายุครับผม และเรายังมีบริการนะครับติดตั้งนะครับตามความต้องการของเพื่อนนะครับแบบคันต่อคันนะครับ ใครสนใจเข้ามาหาเราได้ครับ